สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่าน สมาคมรวมใจไทยล้านนาได้จัดมหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ พิธีตักบาตรพระนานาชาติ 10,000 รูปปีที่ 10 โดยมีพลังศรัทธาของชาวไทยพุทธและชาวต่างชาติมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่น ซึ่งได้จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 บริเวณถนนช้างคลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่และในจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียง รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวยังจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จำนวนมาก ได้เดินทางเข้าร่วมพิธีตักบาตรพระนานาชาติ 10,000 รูป ในปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 10 ซึ่งถือเป็นพิธีตักบาตรครั้งยิ่งใหญ่ บริเวณถนนช้างคลาน แยกลานนาพาเลส ถึงแยกแสงตะวัน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 ซึ่งการจัดพิธีตักบาตรครั้งนี้ เป็นการร่วมกันระหว่างคณะสงฆ์ สมาคม คณะกัลยาณมิตร หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันจัดขึ้น โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระวิสุทธิวงศาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม รองแม่กองบาลีสนามหลวงเจ้าคณะภาค 7 พร้อมด้วยนายวิเชียร พุทธิวินยู ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีตักบาตร ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายคิลานะเภสัชพิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะ และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ซึ่งในพิธีได้มีการนิมนต์พระภิกษุสงฆ์จาก 4 จังหวัดในภาคเหนือ คือเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน มารับบิณฑบาตจากสาธุชน เพื่อเปิดโอกาสให้ศรัทธาสาธุชน ได้ร่วมกันทำบุญครั้งใหญ่ เฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และถือเป็นการรวมพลังชาวพุทธทำบุญเมืองเชียงใหม่ โดยข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการทำบุญครั้งนี้ จะถูกรวบรวมส่งไปเพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ 323 วัด ชาวไทยพุทธ ข้าราชการที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้มากว่า 10 ปี พร้อมทั้งมอบให้เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่อยู่รักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ให้กับพระภิกษุสงฆ์และพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ยังเป็นการทำบุญเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ฟื้นฟูวัฒนธรรมชาวพุทธ และฟื้นฟูศีลธรรมโลก ตามโครงการตักบาตรพระ2 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยการดำริของพระเดชพระคุณ พระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ยังเชื่อว่าการทำบุญตักบาตรในวันนี้ ถือเป็นการทำบุญตักบาตรที่จะส่งผลบุญในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีพุทธศักราช 2557 ให้ดีขึ้นอีกด้วย
ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ ทำคันธาวิปัสสนาทุกแห่งหน รักธรรมวินัย ยิ่งกว่าชีวิตตน หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะมา
ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ในวันที่สิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เรานิยมนับถือกันว่าเป็นของใหม่ของแปลก ถ้าของเก่าที่ผ่านมาปีที่แล้ว เราทำไม่ดีพูดไม่ดีคิดไม่ดี ก็ให้ละทิ้งสิ่งเหล่านั้นเสีย แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเราจะทำดีเราจะพูดดีเราจะคิดดี ชีวิตแค่นี้ก็มีความสุขตลอดไปและขอให้ทุกท่านจงเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณคุณสารธนสารสมบัติ ปราศจากการอยู่ร้อนนอนทุกข์อยู่เย็นเป็นสุข โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
ตักบาตรพระ10,000 รูปของเมืองล้านนาเชียงใหม่ในวันนี้ ร่วมกันต้อนรับปีใหม่ ต้อนก็คือขอให้เราท่านทั้งหลายนั้นต้อนเอาความดี มีคุณธรรมนำสู่จิต รับความผิดพลาดมาคาปีเก่า ปีก็ขอให้เราท่านทั้งหลายปรับปรุงแก้ไขที่ตัวของเรา ใหม่ก็ขอให้ทุกท่านได้รับเอาแต่สิ่งที่ดีสู่ชีวา
ได้เห็น พี่น้องญาติโยมชาวเชียงใหม่ ชาวจังหวัดใกล้เคียง ตลอดถึง หน่วยงานต่างๆ และชาวพุทธบริษัททั่วไป ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ มาทำบุญตักบาตรนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยสดงดงามกันนี้ รู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ก็คิดในใจว่าถ้าเป็นไปในลักษณะแบบนี้ พระพุทธศาสนาในจังหวัดเชียงใหม่ก็ดี ในประเทศไทยเราก็ดี ก็คงเจริญรุ่งเรืองต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด การที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรก็ได้ชื่อว่าเป็นการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้พระภิกษุสงฆ์ได้มีกำลังกายกำลังใจในการที่จะประพฤติดีปฏิบัติชอบ ในการที่จะอยู่เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาต่อไป
จุดประสงค์ของการทำบุญตักบาตรนอกจากจะเป็นการ ทำบุญ เนื่องในโอกาสขึ้นต้นปีใหม่แล้วจุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อ ได้รวบรวมจตุปัจจัยตลอดจนถึงเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลาย ถวายแด่พระภิกษุสามเณรผู้มีความอุตสาหะวิริยะ ในการเผยแผ่พุทธศาสนาใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ขอแสดงความยกย่องเชิดชูแด่พระสงฆ์สามเณรที่ปฏิบัติศาสนกิจที่4จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ทุกรูปทุกท่านมีความมั่นคงมีความตั้งมั่นในการที่จะเผยแผ่พุทธศาสนาและญาติโยมสาธุชนทุกท่านในวันนี้เราก็มีโอกาสได้สนับสนุนได้ถวายความสะดวกสบายให้ท่าน ตามพอเหมาะพอควรและก็อยากจะให้โครงการนี้ได้เจริญมั่นคงต่อไปเพื่อเป็นการ อนุเคราะห์สงเคราะห์สนับสนุนพระมหาเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณร4จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีกับทุกท่านด้วยณโอกาสนี้
อย่างน้อยวันนี้นะครับก็เป็นการแสดงให้เห็นนะครับถึงพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลในการตักบาตรนะครับเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ชาวต่างประเทศเด็กเยาวชนนะครับที่จะถือสืบทอด เจตนารมณ์ของ พุทธศาสนิกชนในการร่วมสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลนะครับถือว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา
ดีใจนะครับที่ว่าเราสามารถจะ ร่วมกันเป็นหมื่นนะฮะพระ อาราธนาพระภิกษุเป็นหมื่นมาให้ชาวพุทธอีกหลายๆหมื่นมาช่วยกันใส่บาตรเป็นสัญลักษณ์อันประเสริฐเป็นการฟื้นฟูพระศาสนาที่ดีที่สุดเลยครับ
การทำบุญตักบาตร เป็นเรื่องที่เป็นมงคลอย่างยิ่งกับพุทธศาสนิกชน ไม่ว่าจะเป็น พุทธศาสนิกชนที่อยู่ในจังหวัดไหนก็แล้วแต่ ในครั้งนี้ ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดย พุทธศาสนิกชนทุกคนนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ รวมใจกันมาทำบุญทำกุศลครั้งนี้ มองเห็นแล้วปลื้มใจมากนะครับซึ่งงานแบบนี้นะครับอยากจะให้เกิด ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เกิดทุกๆเดือนด้วยซ้ำนะครับเพราะเป็นการสืบทอดต่ออายุพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
ปลื้มใจทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามาทุกๆปีเหมือนกัน แล้วส่วนหนึ่งเราก็ได้รับบุญ ได้ทำสปอตโฆษณาให้ทางวัดที่มีการ ทำบุญตักบาตรเนี่ยครับทุกปีเลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จากตั้งแต่ ถนนนิมมานเหมิน แล้วก็ถนนที่แม่โจ้ก็ได้มีโอกาสไปทุกปี ปีนี้ก็ปลื้มใจเหมือนกันครับ เหมือนกับทุกๆครั้งนี่ก็พาลูกสาวมาทุกครั้งเหมือนกันครับครับผม
ความสามัคคีถือเป็นหัวใจสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคม และยังเป็นรากฐานในการจรรโลงประเทศชาติและพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปค่ะ พิธีตักบาตรพระ 10,000 รูปที่จังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นความสามัคคีของพุทธบริษัท 4 ที่มีร่วมกันนะคะ วันนี้ทีมข่าว New News ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดตักบาตรครั้งนี้ค่ะ พรชนกและทีมงานทุกคนลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เหน็ดเหนื่อยกายแค่ไหนถ้าใจเฮายัง มีแหงคืนมืดมน หมดแสงมีแหงใจยัง ก้าวนำใจคือ ผู้ชนะภาระยังต้อง ไปทำลุยฝ่าไฟ ข้ามน้ำจดจำบทเรียนชีวิต มีแห่งใจมีไฟต่อสู้คนเฮาอยู่ได้อย่างแน่นอน คนมีฝันย่อมมีวันถึงก่อนแม่เหนื่อยอ่อนยังเตียวก้าวไป ไปบ่ถึง ที่หวังก็ยังได้เกยลองมา กี่ล้านคนเสาะหาได้มาแค่เพียงกี่คน คนบ่การบ่ยอมแพ้ใจแน่บ่มี วกวน ถึงหนทางจะสับสนใจคนสู้ไปบ่ท้อใจคนสู้ไปบ่ท้อใจคนสู้ไปบ่ท้อ